สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะนำข่าวสารเกี่ยวกับออมเงินกับกอช.มาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็คือเป็นการสมัครออมเงินกับกองทุนการออมแห่งชาตินะคะ ค่ะ ผู้ที่มีสิทธิ์สมัครสมาชิกกอช.นะคะ มีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ มีอายุ 15-60 ปี สัญชาติไทยนะคะ ไม่อยู่ในระบบสวัสดิการบำเหน็จบำนาญอื่นของรัฐค่ะ แล้วก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือก 1 ค่ะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้นะคะทางเว็บไซต์ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็เราเอาหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เพื่อเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ค่ะ ก็สามารถตรวจได้ตั้งแต่เวลา 8:30 นนะคะ ถึง 4 ทุ่มครึ่งของทุกวันค่ะ เว็บไซต์นะคะตามที่ขึ้นด้านบนนะคะ ก็จะเป็น eservice นะคะ .nsf นะคะ .or.th ค่ะ ตามนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาเราสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้นะคะ ปุ่มแรกนะคะ ปุ่มแรกก็คือเป็นการตรวจสอบสิทธิ์ ตรวจด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ เพื่อดูว่าเราสามารถสมัครสมาชิกกอช.ได้หรือไม่นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มสมัครสมาชิกนะคะ ก็จะมีเงื่อนไขให้อ่านค่ะ หรือเราจะลองคำนวณบำนาญดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองทดสอบนะคะ ก็จะเป็นการคำนวณบำนาญว่าถ้าตอนนี้เราอายุสมมตินะคะ ลองใส่ดู 20 เราจะส่งต้องการที่จะ ส่งเงินสมทบเป็นรายปีแล้วกันนะคะ ปีละ 3,000 บาท ค่ะ เดี๋ยวลองคำนวณนะคะ คำนวณบำนาญ ระบบก็จะคำนวณให้เรานะคะจำนวนปีที่ต้องการสะสมนะคะ ก็คือ 40 ปีนะคะ นับอายุอยู่ที่ 60 นะคะ ก็ 20 ก็ส่ง 40 ปี เงินในบัญชีนะคะ เมื่อเราอายุ 60 ก็คือ 337,183.02 บาท แล้วก็จะได้รับ เงินบำนาญเดือนละ 1,602.15 บาทตลอดชีพนะคะ ก็เป็นการคำนวณคร่าวๆให้เรานะคะ ว่าถ้าเกิดเราส่งปีละ 3,000 เนี่ย ผลตอบแทนก็จะได้ประมาณด้านล่างนะคะ ซึ่ง การคำนวณนี้นะคะ ก็มีเขียนระบุไว้ว่าคิดอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 3.5% ต่อปีนะคะ แต่ในความเป็นจริงนั้นนะคะ ก็คงจะมีบวกลบนะคะ อาจจะไม่ใช่ 3.5 นะคะ เป็นการคำนวณคร่าวๆ ก็ลองคีย์ดูนะคะ ค่ะ ก็จะมีเมนูอีกเยอะเลยนะคะ มีทั้งข่าวสารโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็มี statement อะไรประมาณนี้ค่ะ คือตอนนี้ไม่ได้สมัครนะคะ ยังไม่ได้สมัครก็เลยเข้าไปดูไม่ได้ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็เข้าตามเว็บไซต์หน้านี้เลยค่ะสำหรับการออมเงินค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ